มาจากไหนคะ โอ้ เดี๋ยวแม่ก็ตามหรอกเนี่ย แมวใครหลงมา แมวใครหลงมา อุ้ย อยู่ดีเดินเข้าบ้านเฉยเลย อยู่ดีเดินเข้าบ้านกันเฉยเลย ฮะ โอ้ ระวังนะ เดี๋ยวเนี่ย อย่างดีนะ พวกพี่ๆ ไม่อยู่เนี่ย ฮะ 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 เออ เอ๊ะ มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนคะ ไปเดินเข้าบ้านมาเฉย โอ๊ะ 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 เอ้ย เอ้ย แมวใครหลงมา แมวใครหลงมา แมวหลง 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 โอ้โห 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 อ้อนหนักเลย อ้อนหนักเลย โอ้โห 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 อ้อนหนักเลย อ้อนหนักเลย อื้อหือ อ้อนหนักเลย โอ้ย ของเครื่องขลังของขลังเพียบ เครื่องรางของขลังเพียบเลย